สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องความรักของ 4 ราศีในเดือนเมษายน 2567 คลิปแรก EP 1 เป็นคนที่เกิดในเมษและคนที่เกิดในกัน มาในคลิปนี้ EP 2 มาต่อกันอีก 2 ราศีกับเรื่องความรักในเดือนเมษายน 2567 EP 2 จะมีด้วยกัน 2 ราศีก็จะมีคนที่เกิดในมิถุนกับคนที่เกิดในพิจิก มาเริ่มกันในราศีแรกกันก่อนคนที่เกิดในมิถุน คนที่เกิดในมิถุนช่วงเดือนเมษายนในเรื่องของความรัก อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง หรืออาจจะมีการมีปัญหาเกิดขึ้น เนื่องจากดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวพุธกำลังอยู่ในช่วงที่อ่อนกำลัง เมื่อดาวประจำตัวมันอ่อนกำลัง มันอาจจะมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ บวกกับคนที่เกิดในมิถุนจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงหน่อย บางครั้งอาจจะอยากอยู่กับแฟน บางครั้งก็อาจจะอยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองคนเดียว และช่วงเวลาที่อยากอยู่คนเดียวไม่ชอบให้ใครเข้ามาเซ้าซี้สักเท่าไหร่ เมื่อดาวประจำตัวอ่อนกำลัง บวกกับในภพปัตตนิไม่ได้มีดาวที่ดีเข้ามาเป็นตัวช่วย มิถุนจึงต้องระวังความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นกับคู่ครองหรือว่าคนรักครับ ส่วนคนที่โสดมีโอกาสจะมีคนเข้ามาหาครับ เพราะดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะวันที่ 2 เมษายน 2567 แต่ในภพนี้มีพระราหูอยู่ด้วย อาจจะให้คนที่เกิดในมิถุนไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งไป ให้ดูดีๆ พิจารณาให้รอบคอบก่อนครับ มาเข้าราศีที่ 2 ก็คือคนที่เกิดในพิจิก คนที่เกิดในพิจิกดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ดาวอังคารโคจรอยู่ในภพปุตตะ และพอเข้าวันที่ 2 เมษายน 2567 ดาวศุกร์จะโคจรออกจากภพพันธุเข้าสู่ภพปุตตะ และทำการเล็งเข้ามาในเรือนลาภะด้วย พิจิกจึงจัดเป็นอีกหนึ่งราศีในช่วงเดือนเมษายนในคนที่โสดมีโอกาสได้เจอคู่สูงมากครับ มาต่อกันในเรื่องการเงินสักนิดนึงครับ ดาวประจำตัวในเรื่องการเงินของคนที่เกิดในพิจิกก็คือดาวพฤหัส ตอนนี้ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในภพอริ การเงินเข้าภพอริ นั่นหมายความว่าการเงินกำลังมีปัญหาอยู่ และมันกำลังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่ดาวพฤหัสจะทำการย้ายวันที่ 30 เมษายนนี้ด้วย จึงทำให้ช่วงเวลานี้การเงินค่าใช้จ่ายของคนที่เกิดในพิจิกค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรครับ และรวมไปถึงภาระต่างๆ ที่อาจจะต้องทำให้คนที่เกิดในพิจิกรับผิดชอบด้วย แต่ดาวที่เป็นตัวช่วยที่โคจรเข้ามาก็ยังมีอยู่ จึงทำให้พิจิกก็สามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ครับ ก็จบไปในคลิปนี้ยังไงฝากกดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ